สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อ วันนี้ก็สาวอึ่งน้องก๊อฟน้องต่ายก็สิพาพี่น้องมากินหมักม่วงไข่กะทิพี่น้อง
มาแล้วแม่มาแล้ว
สบายดีป้าลุง
สบายดีว่าลุงวันนี้ห้ามมากินตำมะม่วงแม่อันนี้ห้ามกินมะม่วง
กินมะม่วงสุก
อย่างนั้นมะม่วงทุก
สบายดีจ้า
มันคือมะม่วงทุกเลี้ยวมากันมากันยังเป็นดีแม่นี่อยู่
ไปเอาจานไปผมไปเอาจานไป
โอ้ยมีหมดเลย
เออนี่ไปเอาจานฮะไปเอาจานฮะไปเอาจานไปเอาจานมาห้องหน่อย
ได้ นะ
จานมาห้องหันจานมาไอ้ถือมาหัน มาเด้อพี่น้องมากินหมกม่วงไข่กะทิกับข้าว หมกม่วงกระสอหมูเป็นมากพี่น้องปีนี้ อยากกินยัดหมกหมกม่วงกระสอ อันนี้นี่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  บ่ปาดนะมันสีน้ำบาดมือค่ะ อันนี้ อืม มาพี่น้องกิน มะม่วงไข่กะทิหวานหวานพี่น้อง กับบ่อยากหวานปานใดดอกพี่น้องมันจะ สั่นลงมา
มาแน่
หวานบ่ มันออกหวานส้มๆพี่น้องหวานบ่หวานเจี๊ยบ
แล้วก็มาจอยกับผม
อืม มาเด้อกินหมกม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเฮ็ด
น้ำยังพันอาบพี่น้อง
ลืมอาบแล้ว
หมกม่วงไข่กะทิ
มะม่วงไงกันที่มา
อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย เมื่อแรงสี่โมงสิพาพี่น้องไปซักเครื่องอยู่น้ำเทินพี่น้อง
เฮ้ย
มีนะอันน้ำสร้างแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างมันแห้ง มันบ่แห้งเบิดดอกพี่น้องแต่ว่า มันแดง
เองที่เขาหมายคนเลือดออก
อืม
อืมนั่นนั่นนั่นเด็ก ถ้าเราผู้ใหญ่เขาไปขโมยเงิน ทำไมเนาะ
อืม
ขนาดผู้ใหญ่เขาขโมยเงิน
ไม่เคยขโมยมัน
ขนาดผู้ใหญ่แน่ๆขโมยเงิน เด็กน้อยนี่เขาไม่ได้จับเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยนี่เขาไม่ได้ดื้อ ทำไมเนาะ
อืม
เด็กน้อยเขาไม่ได้ขโมยเงิน
อืม
นี่นี่เขาเขามีเดี๋ยวขโมยเงินไปไปคู่ไว้เขาเขาขโมยเงินไปไปคู่ไว้เนาะ
อืม ตัวเราขโมยเงินใบคุ้ย ขโมยเงินไป
เขาก็ขโมยเงินไปคู่เจ้า
น่ะเขา
พันเดียว
พันเดียว
อือ โอ้ตกใจเบิด
ไป
เขาก็มองย้ำเข่าเหนียว
ตัวนี้บอลสิปาดเอา
เออ
เอาปาดเอาบ่เอา
มาเอาตัวนี้
กินใส่ข้าวบ่ เอาบ่ข้าว ข้าวมาอร่อยอะ
อือ
หวานบ่
มันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเนาะ
หวานเจี๊ยบอร่อยมากเตะทิ่ม
อืม อืม ไม่รู้นะ หวานจะตากระบด
แม่
หวานชุบๆส้มส้มนำหวานน้อย
ยังยังหวาน เขาหวานหลาย
อืม หวานกินแล้ว
นี่อันนี้นี่อันนี้
หวานหลายได้กิน
อืมมีน้ำไหม อืม
เจี๊ยบ
อืม
ใช่ปะ
แล้ว
ไปใช้บัดนี้ ไปใช้
เราเนี่ยมันไปได้
คือปิดลังให้พี่น้องค่ะ
เป็นไรให้เป็นนางเบิ่ง
อืม บ่าวเขียวเพิ่นไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องหากะสมัครเวียกได้พี่น้องอะ ขับรถนำบ่อนนั้น ลานซื้อเฮ็ดงานพี่น้องบ่อนบ่ขันเฮ็ด แต่ก่อนเพิ่นเป็นจัวเนาะนี่เพิ่นซิกแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้ว หาก็เริ่มเวียกได้มื้อนี้พี่น้อง โทรถามเพิ่นยังบ่รับโทรศัพท์ว่ายังคาเฮ็ดเวียก เฮ็ดงานอยู่ดงใต้พี่น้องเฮ็ดงานนำจีน เงินเดือนก็สี่ห้าล้านแหละพี่น้อง สี่ห้าล้านก็ประมาณสี่พันห้าพันบาทน่ะ พอได้กินพี่น้อง เออว่าสิไปเฮ็ดบัตร ไปไทยก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยบุญวาสนาบ่ฮอดเมืองไทย จ้างเขาเฮ็ดให้ก็บ่ได้ซ้ำเลยยาก เบิดเงินไปซื่อ บ่เกี่ยวกับเพิ่นไปเฮ็ดงานเมื่อยท่าเมียแล้วก็กลับมา
นี่ แม่ไปเบิ่งนี่
คันไปเฮ็ดงานก็ยากพี่น้องยากละอันหลายแนว
เอาตัวนี้ เราก็เอาตัวนี้ตัวนี้น้อย
อันดับแรกคือยากบ่มีคนเอาน้องก๊อฟเลยพี่น้อง เฒ่าลี่เราก็บ่เอาให้ เราเฒ่าแล้วบ่มีไผเอาลูกให้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ แม่น้องเกดผัดย่าเพิ่นเอาให้ สะอึ้งผัดย่าอยู่ไกล
มันมีแต่ขี้ไก่อีก
แซ่บพี่น้อง เยอะเยอะ พอแล้วบ่ม่วงเลย บ่กินแล้วบ่
มันไปมันไปเรียกเอาละไอ้เรื่องมาเอาไม่บ่อยไปนี่ไปห้อง ได้ ได้ด้วยวันที่หนึ่ง ไอ้นบอล ไอ้ด้วย
มันส้ม
มาแล้ว
ห้ามไม่กินไว้อ่ะ
เอากินหมดไว้แท้
อืมเขาว่าบ่กิน ข้าวแป๊บหนึ่งแม่ปอกให้
นี่ตามันจะกินหมดเลย
เอา มันปอกแล้วมันก็กินแล้ว
แม่ แม่
อืม
ข้างหลังข้างหลังมีผย
เอานี่เลยไม่ปอกให้เลยนี่เอา
บ่
หาตีตะหมู่โต
นี่น้องมันนี่น้องมันปอ
เอาซะเอา อืม
อ่าอะไร อะไรเนี่ย
อืม
ว้าว
ระวังมันกินมือนะ
เฮ้ มีดนี่วะ
อืม
มันคือกินมือนี่วะ
คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวอึ่งโพนสะอาดเด้อพี่น้อง
เออว่าเอาไปให้เอามาเลย บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ยตายแล้ว อึ่งโพนสะอาดไปวัดไปเมาเด้อว่ะโอ้ย
ถึงว่าไปที่วะ
สบายดีป้าลุงบาย
นายว่ามีบายดุงบ๊ายบายอย่าแล้ว